สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามา ลงเจนะครับลงเจ มาทานอาหารที่โรงเจเด้อมื้อนี้ จะเป็นประเพณีของพี่น้องชาวชาวจีนเนาะ เขาเรียกว่าเทศกาลกินเจ คนก็มากินหลายอยู่ครับนี่มากินก็ ทำบุญตามอัธยาศัยเนาะ ไอ้สิงก็มากินน้ำเขามื้อนี้ กินอาหารเจมันก็น่าวะ <laughs> สิแซ่บบ่ ใครแน่อยู่เด้อล่ะ มีฮอดของหวาน ของหวานก็อีหยังไอ้ถั่วถั่วเขียว เขาก็เฮ็ดอาหารคือๆอยู่เด้อล่ะ คือของจริงเลย รสชาติก็อร่อยครับอร่อยอร่อยอยู่ ไอ้สิงก็ กินข้าวเบิดไปสองจานพู้นแหล้ว สองทัพพีเด้อจานละทัพพีเด้อ <laughs> พี่น้องเพิ่นก็มากินหลายอยู่เด้อล่ะเพิ่นเปิดโรงทานเนาะ บัดนี้ผู้ใดก็แล้วแต่ไปที่ทำบุญตามอัธยาศัยตามศรัทธา เอามากินอาหารเจแซ่บๆกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บาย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 สวัสดีครับสวัสดีครับ